ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เด่นเรื่องความสำเร็จและโอกาสที่มาพร้อมพลังแห่งดาวพฤหัสบดีในวันนี้ สุขภาพและความมั่นคงในอาชีพงาน ดูมีสัญญาณดีจากการประสานงานระหว่างพลังนาคะ และพลังมังกร สัญญาณจากท้องฟ้าเผยว่า มีแนวโน้มที่จะได้พบกับโอกาสในการก้าวหน้า อาทิ การได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย และเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ อีกทั้งยังมีการบรรจบของปัจจัยทางจักรราศีที่ส่งผลให้จิตใจและวิสัยทัศน์เปิดกว้าง พร้อมทั้งแรงบันดาลใจที่มาจากเรื่องเล่าพิธีกรรมดั้งเดิมของไทย ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจและแนวทางในการตัดสินใจในแต่ละขั้นตอนแห่งชีวิต ด้วยความแม่นยำและแนวทางที่เป็นมงคล แต่ระวังเรื่องอารมณ์และความไม่แน่นอนในด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวและการเงิน เนื่องจากดาวอังคารและดาวพุธอาจสร้างความสับสนให้เกิดปัญหาในการสื่อสารกับคนรอบข้าง จงระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบ หรือการกระทำที่อาจส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดในที่ทำงานหรือในครอบครัว การตรวจตราความรู้สึกของตนเอง และให้เวลากับการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปด้วยความสงบสุขและมั่นคง พร้อมกันนี้ อย่าลืมฟังเสียงในใจ และสังเกตสัญญาณจากธรรมชาติ อันเป็นที่ปรึกษาในตัวคุณเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง AI ทำนายดวงด้วยนะคะ